ผมขออนุญาตที่จะนำเรียนในเรื่องของตัวชี้วัดที่สามในเรื่องของนโยบายนะครับหนึ่งนโยบายที่สามนะครับก็เป็นเรื่องของระดับความสำเร็จของการจัดการศึกษาตามแนวพระบรมราโชบายรัชกาลที่สิบสู่การปฏิบัตินะครับ ทุกท่านคงทราบดีแล้วนะครับว่าวัตถุประสงค์ในการมีตัวชี้วัดตัวนี้ก็คือว่าเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้นะครับผู้บริหารโรงเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยครับได้มีการน้อมนำพระบรมราโชบายทั้งสี่ด้านนี้ไปสู่การปฏิบัตินะครับตลอดจนผู้เรียนหรือนักเรียนทุกคนนะครับมีทัศนคติที่ดีนะครับต่อบ้านเมืองของเรานะครับแล้วก็อีกวัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่งอีกหนึ่งข้อก็คือว่าเพื่อให้มีการน้อมนำพระบรมราโชบายไปสู่การปฏิบัติในให้ทั่วถึงในระดับ เขตพื้นที่แล้วก็ระดับสถานศึกษานะครับจากวัตถุประสงค์ทั้งสามข้อเนี่ยนะครับเพื่อให้มีการติดตามประเมินผลได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับเราจึงกำหนดให้มีการติดตามประเมินผลในส่วนของตัวชี้วัดนี้เป็นสองครั้งด้วยกันครั้งแรกก็คือรอบหกเดือนครั้งที่สองรอบสิบสองเดือนนะครับทีนี้เรามาดูในรอบของหกเดือนดูว่าในรอบหกเดือนเรามีประเด็นอะไรบ้างที่จะเราจะต้องดูนะครับว่าเขตพื้นที่และว่าผู้ที่เกี่ยวข้องมีการนำไปขับเคลื่อนนโยบายยังไงบ้างนะครับ ในรอบหกเดือนเรามีด้วยกันห้าประเด็นนะครับในประเด็นที่เราจะดูก็จะมีสำนักเขตพื้นที่มีการกำหนดแนวทางนะครับในการนำพระบรมราโชบายนี้ไปสู่การปฏิบัติอย่างไรบ้างนะครับนั่นคือประเด็นที่หนึ่งซึ่งเอกสารหลักฐานที่จะสะท้อนกับประเด็นที่หนึ่งเราก็จะดูว่า นโยบายจุดเน้นหรือวิสัยทัศน์เกี่ยวกับการนำพระบรมราโชบายนี้ไปสู่การปฏิบัติท่านกำหนดไว้อย่างไรนะครับมีแผนงานโครงการกิจกรรมมารองรับหรือไม่นะครับก็อาจจะมีลักษณะของที่เป็นโครงการที่แต่ละกลุ่มหรือว่าแต่ละหน่วยที่ จัดขึ้นมาแล้วก็ได้รับงบประมาณสนับสนุนนะครับ ในส่วนของประเด็นที่สองนะครับที่เราจะดูก็คือว่าการสร้างการรับรู้การสร้างความเข้าใจความตระหนักให้กับบุคลากรในระดับเขตพื้นที่ในระดับสถานศึกษานะครับว่าเขตพื้นที่ของเรามีการสร้างความเข้าใจให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติหรือไม่นะครับตรงนี้สิ่งที่เราอยากจะเห็นก็คือว่าเอกสารหลักฐานนะครับที่ท่านมีการดำเนินการในการสื่อสารไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องหรือผู้ที่ปฏิบัติหรือว่ากลุ่มเป้าหมายนะครับรวมถึงอาจจะมีภาพประกอบแนบมาด้วยก็เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับในประเด็นที่สามที่เราจะดูนะครับก็เรื่องของการส่งเสริมสนับสนุนให้คำปรึกษานะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเราดูแล้วประเด็นก็อาจจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับประเด็นที่สองนะครับแต่ว่าตัวนี้จะมีตรงที่ว่าการสนับสนุนส่งเสริมให้คำปรึกษานี่ลักษณะของการให้คำปรึกษาเราเราทำยังไงนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราสื่อสารลงไปยังเขตพื้นที่ลงไปยังโรงเรียนลงไปยังกลุ่มเป้าหมายแล้วนะครับเราก็จะต้องมีการ ให้การส่งเสริมในเรื่องใดบ้าง อย่างเช่น สื่อการเรียนการสอน การให้ความรู้เป็นระยะระยะ หรือการให้คำปรึกษาด้วยวิธีการใดด้วยช่องทางไหนบ้างลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อมาประเด็นที่สี่นะครับมีการนิเทศกำกับติดตาม อันนี้เรื่องทุกเรื่องคงต้องมีอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของการนิเทศกำกับติดตามนะครับว่าเขตพื้นที่ของเรามีแผนการดำเนินงาน แผนการนิเทศ มีการสรุปผลการนิเทศกำกับติดตามเป็นยังไงบ้างนะครับคำว่าตรงนี้อาจจะเป็นกว้างไปนิดหนึ่งที่กว้างนี้ก็เพื่อความอำนวยสะดวกในการที่ให้แต่ละเขตพื้นที่นะครับ หรือแต่โรงเรียนมีรูปแบบวิธีการที่หลากหลายนะครับ เราไม่ต้องกำหนดฟิกตายตัวไปว่าท่านต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะของการสรุปการนิเทศกำกับติดตามนะครับ ท่านอาจจะมองดูเป็นลักษณะของการทำงานที่เป็นกลุ่มโรงเรียน หรือเป็นกลุ่มเครือข่าย หรือเป็นลักษณะของ พื้นที่ต่ำพื้นที่สูงนะครับ มีการนิเทศที่แตกต่างกันนะครับ ถ้าท่านสามารถจำแนกแยกแยะได้ขนาดอย่างนั้น มันก็จะสะท้อนถึงการปฏิบัติงานของเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าเราพูดเรื่องเดียวไปทั้งหมด โรงเรียนของเราหนึ่งร้อยห้าสิบโรงเราทำเหมือนกันหมด อันนี้ก็คงอาจจะเห็นภาพกว้างๆใหญ่ๆที่ไม่ชัดเจนนะครับ ทีนี้ในประเด็นที่ห้านะครับ การวิเคราะห์รวบรวมวิเคราะห์ถอดบทเรียน อันนี้นะครับ จากทั้งหมดทั้งมวลที่เราทำมาในรอบหกเดือนนี้นะครับ เราควรที่จะเอาข้อมูลมาวิเคราะห์ดูว่าเราขับเคลื่อนมาแล้วห้าเดือนหกเดือน เรามีปัญหาอุปสรรคหรือว่ามีเรื่องอะไรที่เราจะต้องนำมาสู่กระบวนการที่จะปรับปรุงแก้ไขนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็อยากจะเห็นสิ่งที่จะสะท้อนการทำงานของเราก็คือ รายงานสรุปผลการดำเนินงานในรอบหกเดือนนะครับ ท่านทำได้มากน้อยแค่ไหนเพียงไรนะครับ รูปแบบลักษณะหรือว่าบรรลุตามที่ท่านตั้งไว้หรือเปล่านะครับ ท่านก็สื่อสารออกมาตรงนี้ให้ทางผู้ที่จะ นำข้อมูลมาวิเคราะห์ตรงนี้ได้รับทราบต่อไปนะครับ ในส่วนของตัวสุดท้ายนะครับ เรื่องของกรณี พี เอ ทางนี้ทางผู้อำนวยการท่านสพรท่านก็ได้นำเรียนทาง เขตพื้นที่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านคงเข้าใจอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราลองไปดูในเกณฑ์การประเมินในรอบหกเดือน เกณฑ์การประเมินในรอบหกเดือนในเมื่อเราดูประเด็นการพิจารณานะครับ ทั้งหมดห้าประเด็นนะครับ เราก็เอาตัวประเด็นนั้นนะครับ มาเป็นตัวกำหนดว่าเขตพื้นที่ของเราควรที่จะอยู่ในระดับคุณภาพไหน หรือว่ามีความตระหนักมากน้อยแค่ไหนเพียงไรนะครับ เราก็จะดูว่าในระดับที่ห้านี่จะต้องมีความชัดเจนห้าประเด็นการพิจารณา ก็คือห้าประเด็นที่เรากล่าวมาเบื้องต้นตะกี้นะครับ ถามว่า ความชัดเจนในแต่ละประเด็นเราดูยังไงครับ สิ่งที่เราจะดูหรือคนที่จะรายงานเข้ามาหรือคนที่จะกลั่นกรองอ่านดูข้อมูลของเราเนี่ยนะครับ ความชัดเจนที่เราจะดูอันที่หนึ่งง่าย ๆ เลยครับว่าอ่านแล้วเข้าใจได้เข้าใจง่ายนะครับ อันที่สองก็คือว่า มีขั้นตอนมีกระบวนการทำงานที่ชัดเจนนะครับเราอาจบางเขตพื้นที่อาจจะรายงานเข้ามาบอกว่าขั้นตอนที่สุดท้ายมาไว้ขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่หนึ่งไปไว้ตรงกลางแบบนี้นะครับแต่ว่าเราต้องเขียนตรงนี้ให้ชัดเจนว่าถ้าเกิดว่าเรามีความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำมันมีขั้นตอนชัดเจนไปสู่เป้าหมายได้ดีแล้วเราจะต้องบอกหนึ่ง สอง สามเหมือนกับการก้าวขึ้นบันไดนะครับว่าไปขั้นที่หนึ่งต้นไปขั้นที่สองนะครับเป็นลักษณะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นทั้งห้าประเด็นการพิจารณาความชัดเจนเราก็จะดูลักษณะอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นระดับที่สี่ สาม สอง หนึ่งก็เราก็พิจารณาตามประเด็นไล่เรียงกันลงมานะครับอันนี้ก็คือเกณฑ์การประเมินในรอบหกเดือนนะครับทีนี้เราไปดูในรอบสิบสองเดือนกันนะครับรอบสิบสองเดือนนี้ก็จะมีประเด็นในการพิจารณาอยู่สามประเด็นด้วยกันนะครับแต่ว่าในประเด็นแรกนะครับเป็นข้อมูลพื้นฐานที่เขตพื้นที่นะครับที่เราเราในที่นี้คือสพฐส่วนกลางเองอยากจะขอความเมตตากรุณาท่านนะครับได้กรอกข้อมูลตรงนี้นะครับเพื่อเป็นฐานข้อมูลเบื้องต้นนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้นำไปสู่ในการพิจารณาในระดับคุณภาพก็จริงนะครับแต่เราก็อยากจะได้ว่าจากการที่เราดำเนินงานผ่านมานะครับจนมารายงานในรอบสิบสองเดือนครั้งที่สองเนี่ย เราประสบผลความสำเร็จหรือว่าบรรลุได้มากน้อยแค่ไหนนะครับในเชิงปริมาณนะครับ ในส่วนประเด็นที่สองนะครับเราจะพบว่าเมื่อเราดำเนินงานมาใกล้สิ้นปีงบประมาณใกล้ที่จะถึงฝั่งแล้วนะครับเราก็มาดูอีกทีหนึ่งว่าเรามีการวิเคราะห์ถอดบทเรียนแล้วก็สรุปรายงานนะครับหรือไม่อย่างไรนะครับโดยในรอบหกเดือนเราก็จะพบว่ามีประเด็นนี้เหมือนกันแต่ในรอบสิบสองเดือนจะเป็นภาพที่ เราจะถึงฝั่งแล้วเราก็มาสรุปอีกทีหนึ่งว่าจากการดำเนินงานที่ผ่านมาเนี่ยเราควรที่จะนำไปต่อยอดหรือพัฒนาปรับปรุงแก้ไขในปีต่อไปหรือถ้าเกิดว่าเราจะ ทำอะไรต่อเราควรทำยังไงบ้างนะครับสิ่งที่เราอยากได้ก็คือรายงานสรุปภาพรวมทั้งหมดในรอบสิบสองเดือนจากการที่เราขับเคลื่อนมานะครับในส่วนของประเด็นที่สามก็คือเป็นการหาเบสนะครับโดยการถอดบทเรียนแล้วก็ค้นหาเบส ที่ดีนะครับของของเขตพื้นที่ของเรานะครับว่าจากการขับเคลื่อนที่ผ่านมาเนี่ยเรามีนวัตกรรมหรือว่ามีวิธีการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศเนี่ย ยังไงบ้างนะครับอันนี้เป็นของเขตพื้นที่นะครับเราก็อยากจะเห็นนวัตกรรมของท่านนะครับ ทีนี้พอเราไปดูในเกณฑ์การประเมินในรอบสิบสองเดือนนะครับเฟรมถัดไปครับเกณฑ์การประเมินในรอบสิบสองเดือนเราก็มีห้าระดับเช่นเดียวกันนะครับ ในห้าระดับนี้นะครับในในแต่ระดับเราจะมีสองเงื่อนไขให้เราดูนะครับเพราะฉะนั้นเงื่อนไข ในแต่ระดับนั้นจะต้องเป็นจริงทั้งคู่นะครับอย่างเช่นระดับที่ห้านะครับท่านจะได้ระดับห้าท่านต้องมีรายงานสรุปเหมือนที่ผมว่าตะกี้ซึ่ง ก็คือรายงานสรุปในเงื่อนไขที่สองนะครับจะมาตอบในเงื่อนไขที่หนึ่งอ่ะในประเด็นที่สองจะมาตอบในเงื่อนไขที่หนึ่งนะครับทีนี้ เงื่อนไขที่สองคือว่ามีวิธีการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศหรือนวัตกรรม อันนี้ครอบคลุมทั้งสี่ด้านสี่ด้านในที่นี้ก็คือตามพระบรมราโชบายสี่สี่ด้านนะครับว่า เขตพื้นที่ของเรามีวิธีการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศหรือมีนวัตกรรมครบหรือเปล่าทั้งสี่ด้านแยกด้านนะครับถามว่า ในส่วนของตรงนี้นะครับสี่ด้านตรงนี้นะครับเราอาจจะเป็นนวัตกรรมนวัตกรรมเดียวแต่มันครอบคลุมถึงสี่ด้านได้ไหมตอบว่าได้ครับได้ครับแต่ท่านต้องเขียนให้สะท้อนให้เห็นว่านวัตกรรมชิ้นเดียวนี้ครอบคลุมสี่ด้านจริงนะครับ พอมาในระดับที่สี่เราก็ไล่ลงมาครับครอบคลุมสามด้านนะครับเงื่อนไขที่หนึ่งจะเหมือนกันหมดนะครับในตั้งแต่ระดับที่หนึ่งถึงระดับที่ห้า แต่ว่าจะต่างกันแค่เงื่อนไขที่สองเท่านั้นนะครับว่าจำนวนด้านจะแตกต่างกันไป ครอบคลุมสามด้านสามว่าสามด้านนี้ด้านไหนด้านไหนบ้างครับด้านไหนก็ได้ครับขอให้มีชัดเจนสามด้านนะครับมีนวัตกรรมสามด้านก็ไล่ลงมาระดับที่สามแล้วก็ครอบคลุมสองด้านจนมาระดับที่หนึ่งก็หนึ่งด้านระดับสุดท้ายนะครับระดับที่หนึ่งคือถ้าดูแล้วไม่มีนวัตกรรมไม่มีวิธีการปฏิบัติงานที่เป็นแบบอย่างหรือเป็นเลิศเลิศได้เลยเนี่ยก็จะอยู่ในระดับที่หนึ่งนะครับครับทั้งหมดนี้ก็คือลักษณะของตัว ชี้วัดตัวที่สามนะครับเรื่องของการนำพระบรมราโชบายมาสู่การปฏิบัติของเรานะครับผมก็ขอนำเรียนไว้ประมาณนี้นะครับขอบพระคุณมากครับผม